อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ ฮะอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ อืมอิ่มแล้วเหรอเจ้าหนู ฮะ อิ่มแล้ว ตื่นมากินนม ตื่นมากินนมแล้วก็สำรวจบ้านเลย อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อืม อิ่มแล้วเหรอ อืม ให้เข้าออกกำลังกายหน่อย ไม่ได้เล่นเลย เออเอาเลยตามสบายเลยเออไป วันนี้ไม่ใส่แพมเพิร์สไปไปฉี่ในกรงเลย ให้เขาได้เล่นหน่อย อืม เอาเลย เอาเออออกกาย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 อยู่แต่ในกรง เข้าบ้านเข้าบ้านเออดีมากดีมากรู้จักเข้าบ้านดีมากดีมาก ดีมาก ปิดปิดปิดตู้ปิดตู้ปิดปิดลง ปิดลงปิดลงปิดลงปิดอย่างงี้ปิดอย่างงี้ ปิดลง ปิดลงเออปิดลงปิดลง เออเอาเอาปิด จะไปหาเพื่อนจะไปหาเพื่อนจะไปหาเพื่อน อืม เออ ดับแล้ว ดับแล้ว ไม่เอาสายไฟดับ เออเอาเลยสำรวจเลยไหนไหนไหนก็ได้ออกละเดี๋ยวก็ปิดแล้ว เอาสำรวจได้พอเลย พอไม่ต้องเหนื่อย เออเอาปีนก็ป่ะปีนก็ป่ะ อ่ะหาเพื่อนหาเพื่อนทักทายเพื่อนโอ้โห ฉี่เต็มเลย ทักทายเพื่อนเลยทักทายเพื่อนทักทายเพื่อน